สวัสดีค่ะ
พ่อพ่อพ่อ
วันนี้เรามามืดเลย แต่เรามาบุก
ตองตอง
โชค โชคมนพล สาวจูน
พ่อพ่อ
สาวจูน
ติดตามด้วย
พอดี เอ่อ มาถึงดึกนะคะ แต่ต้องติดแตรดูสาวแกร่งนะคะ สาวแกร่ง พอดีเลยอ่ะสะเป๊ะ <laughs> ตรงนั้นอ่ะ สาวแกร่งนะคะ สาวจูนน่ารักมาก น้องน่ารักมาก สวยน่ารักแล้วก็เก่งแล้วก็แกร่งด้วย สุดยอด เราจะมาติดแตรให้คันนี้
พ่อก็รอพ่อรอฉันเอี๋ยวรอฉันเอี๋ยว
เรามาถึงดึกแต่เราก็ต้องติดวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ไปวิ่งงานกลางวันนะคะ ติดไม่ได้ <laughs> เราก็มีเวลาไม่เยอะ เพราะว่าเราก็ต้องกลับลงไปต่องานที่บ้านนะคะ อยู่นานไม่ได้
พี่โหยต้นใหม่ๆพี่เดียวติดให้ใหม่
อันนี้อันนี้อันนี้ใครขับรถ
พอ
อ๋อนี่รถน้องจูนใช่ไหม
ดู no
นี่ดูเจ้าของดิเอเอดูเจ้าของนั่งหัวเราะอยู่ดิ
ดู สาวจูน อันนั้นรถรถรถสาวจูนนะคะแต่ว่านี่เจ้าของอยู่นี่
นี่เจ้าของ
คนเจ้าของ
ใครเห็นบ้างเนี่ยแถวแถวแถวนี้แถวนี้เขาเรียกว่าอะไร
เจ้าของ
นิคมค่ะนิคม
นิคม
นิคม นิคมสามศูนย์สี่
นิคมซอยสิบสาม
ซอยสิบสาม
นิคมซอยสิบสาม วันนี้ช่างเอี๋ยวมาบุกเพราะว่าพ่อออกคันใหม่มา ก็ให้มาติดแตรอีกค่ะ
ติดของพ่อ
วันนี้วันนี้เรามีโอกาสมาทางนี้เราก็เลยได้มาติดน้องรอตั้งนานแล้วหลายเดือนแล้วเนี่ย
รอแล้วรอรอช่างเอี๋ยวรอช่างเอี๋ยวอย่างเดียว
<laughs> รอมาหลายเดือนแล้วเนี่ย
เอ๊มาแล้วเออยิ้มกระลิ่มกระเหลี่ยดูนะ
รอมาหลายเดือนแล้วออกป้ายแดงก็รอก็เลยวันนี้เราได้มาติดให้แล้ว เพราะว่าคันนั้นติดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยเสียงลั่นลั่นมาน่ะ นู่นน่ะ คนขับอะ รถไถเนี่ยไปก็เป็นโกดังรถไถเลยค่ะคูโบต้า
โกดังอะไรนะ
โกดังรถไถไง
โอ้โกดังรถไถ
เออ
ยันมาไม่ใช่เหรอ
คูโบต้า นี่หมัวแก เรา เราติดไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยแต่ง
แล้วทำไมไปจอดรถนักเลงยังล่ะไปขวางทางเขา
อุ้ย
พ่อดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ทำไม
ดูเนี่ย คนบีบเตรเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ ก็ไม่มีใครเข้าใครออกแต่ของเอี๋ยว
เนี่ย คนบีบเตรเมื่อกี้เนี่ย
ลั่นทุ่งนะ
ลั่นลั่นเลยอ่ะ
ได้ยินตั้งแต่สี่แยกอ่ะ
มาแบบดังตั้งแต่อยู่ถนนนู่นอ่ะ ได้ยินตั้งแต่อยู่ถนนนู่นแน่
แล้วนี่ลูกทำไงลูก
นี่ นี่ก็ติด
หมามันดีกว่าลูกอีกนะ อ้าวก็กลางคืนน่ะมันนอนเฝ้ารถเฝ้าให้หมดทุกอย่างลูกกลางคืน
หมาดีกว่าลูก
ดีกว่าดิ มันก็จะซื้อเนื้อต้มให้หมากินเลย
หมาหกร้อยพ่อได้ไหม
จะหมาเฝ้าบ้านให้พ่อได้หนูขับหกล้อพ่อก็ต้องจ้าง
อ้า
จ้างคนอื่นพ่อก็เสียเงินเหมือนกันไม่ต้องมาเป็นหนี้บุญคุณด้วย
นี่
ไม่ต้องมาทวงด้วย
<laughs> นี่พ่อกับลูกพ่อกับลูกนะคะพ่อกับลูก
เออ หมาไม่ได้จ้าง
พ่อกับลูก
โลกนะ
ดู เดี๋ยวเราติดกันก่อนนะคะคืนนี้เราอาจจะไม่ได้ลองเสียงนะคะเดี๋ยวเราไปลองพรุ่งนี้ลั่นๆ
ติดไปแล้ววะ ไม่เอาไม่เอา